สิ่งที่ท่านจะต้องวางแผนอีกเรื่องหนึ่งในการตกลงแบ่งทรัพย์สินจากการหย่าแยกทาง ทั้งจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสแต่มีบุตรร่วมกันทำมาหากินเลี้ยงดูบุตร คือเจ้าหนี้ การแบ่งทรัพย์สินส่วนใหญ่จะแบ่งโดยไม่ได้คำนึงถึงความเสี่ยงที่มีเจ้าหนี้อยู่ หรือไม่ได้ไปรวบรวมบรรดาลูกหนี้ของแต่ละฝ่ายอยู่ มันจะเกิดความเสี่ยงหากแบ่งทรัพย์สินกันแล้ว เจ้าหนี้ติดตามมาและยึดทรัพย์สินในฐานะที่เคยเป็นสินสมรสอยู่ ท่านอาจจะต้องเป็นลูกหนี้ร่วม จากสถานะเจ้าหนี้และลูกหนี้ในแต่ละกรณี มีหลากหลายกรณีมาก เรียนรู้หนี้ประเภทไหนที่คู่รักต้องร่วมรับผิด หนี้ประเภทไหนรับผิดเฉพาะทรัพย์สินที่เกิดขึ้นระหว่างสมรสหรือสินสมรสเท่านั้น วางแผนมีแผนก่อนมีแผล ก่อนคิดหย่าแยกทาง วางแผนเรื่องทรัพย์สินก่อน เพื่อท่านไม่ต้องเดือดร้อน การวางแผนหย่าแยกทาง สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการโน้มน้าวปรับเปลี่ยนทัศนคติ ตกลงเจรจากันให้ได้ เพื่อยุติความสัมพันธ์โดยทำเป็นบันทึก โดยที่ไม่ต้องไปฟ้องศาล บันทึกเพื่อจดทะเบียนหย่า อย่าลืมสิ่งที่สำคัญ ทั้งจดทะเบียนหย่าที่อำเภอ หรือฟ้องศาลและตกลงทำบันทึกกันได้ เงื่อนไขรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สิน ความรับผิดต่อเจ้าหนี้อื่นๆ อำนาจปกครองบุตร หากท่านเขียนไม่ดี ท่านมองไม่เห็นมิติรอบข้าง หรือไม่เข้าใจความเสี่ยงในฐานะกรรมการ ในฐานะผู้ถือหุ้นของนักธุรกิจที่เกี่ยวข้อง แล้วมันจะเกิดช่องว่าง ตกลงแบ่งทรัพย์สินกันเรียบร้อย แต่เจ้าหนี้หรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง จะเข้ามาทวงสิทธิ์ของท่าน เช่น กรรมการเป็นคู่รัก ยืมเงินของบริษัทไปถูกบันทึกว่าเป็นเงินกู้ยืมกรรมการ บริษัทสามารถใช้สิทธิ์ในการที่จะติดตามเอาคืน แล้วเงินไปไหน transaction เส้นทางการเงินของเงิน อาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนมากกว่าที่ท่านคิดได้ เรียนรู้ทรัพย์สิน สิทธิ์ และความเสี่ยง เพื่อป้องกันทรัพย์สินของท่านตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่จะไปถึงวันที่มีความเสี่ยงเรื่องการหย่าแยกทาง